นี่ใครที่ติดตามพี่ๆวงโลโมโซนิกมานะครับตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คงรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะมีซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงว่า
Yeah! ใช่ค่ะ ชื่อเพลงว่าคำตัดสินนั่นเอง ซึ่งต้องขอแบบเท้าความไปนิดนึงคือก่อนหน้านี้เนี่ยวงโลโมโซนิกเป็นวงที่ถือว่าน่าจับตามองมากๆเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาของเขาเนี่ยทำแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสถิติเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
MV ของเขา 1 คืน 1 ล้านวิว
ใน YouTube
ใช่ค่ะ
นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เขาเล่นสดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่สามารถที่จะขึ้นไปบนเวทีแล้วเอาคนอยู่ใช่
สะกดทุกคน สะกดคือถ้าพูดในภาษาของส้มเลยนะ ส้มรู้สึกว่าวงโลโมโซนิกเนี่ยสามารถแบบเป็นลัทธิอะไรอย่างหนึ่งได้เพราะว่าทุกคนแบบดูแบบ
ถูกต้อง
ต้องมองเขาอะ
ใช
เพราะเขาเก่งมากจริงๆค่ะ
่นะฮะ แล้ววันนี้ครับมีโอกาสพิเศษก็คือว่าหลังจากที่พี่โลโมโซนิกเนี่ยนะฮะย้ายไปอยู่ในค่าย we records นะครับภายใต้การกุมบังเหียนของพี่ฟองเบียร์เนี่ยนะฮะวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์พิเศษของพี่โลโมโซนิกมาฝากกัน
ค่ะ อืม
นะฮะจะเป็นไงไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพวกเรา Lomosonic สำหรับ เซอร์ไพรส์หรือว่าข่าวคราว ในสำหรับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับ ที่มีชื่อว่าคำตัดสินที่จะได้ชมวันที่ 22 เมษายนนี้เนี่ย พูดได้เลยว่า บอกไม่ได้เลยสักอย่าง
บอกอะไรไม่ได้เลย
บอกไม่ได้เลย
คือเรื่องอันนั้น แต่ว่าเราบอกได้แค่ว่าคนที่คาดหวังว่า
แง้มอะไรนะครับพี่
Lomosonic จะเป็นแบบเก่า มันก็ยังมีแนวโน้มแบบนั้นอยู่ แล้วคนที่คาดหวังให้มันมีแบบใหม่ มันก็มีแนวโน้มที่เป็นแบบนั้น คือง่ายๆเราผสมผสานไว้ในรูปแบบที่ตัววงอ่ะตอนเนี้ยเราพูดได้เลยว่าเราพอใจกันมาก
ครับ
แล้วก็โอกาสที่ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ในตำนานคนนั้นด้วยให้พ่อชี้แจง
ก็คงก็ต้องสิ่งที่สามารถบอกได้ในเวลานี้คือผมได้ทำงานกับพี่ต้นซิลิโฟครับก็สิ่งที่สามารถรายละเอียดที่สามารถเปิดเผยได้แล้วก็อยากให้ลองฟังดูครับตอนนี้เราชอบงาน ตรงนี้มากๆจุดตรงนี้มากๆแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานต่างๆจากพี่ต้นได้ โดนสั่งให้ซ้อมดนตรีเพิ่มซึ่งตอนนี้อีโก้ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เคยมีถูกละลายโดยยอดฝีมือคนนี้ไปหมดแล้วก็ขอบคุณพี่ต้นมากๆแล้วขอบคุณพี่ฟองเบียร์ที่ให้โอกาสเหมือนเดิมแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่จะบอกถึงแฟนเพลงแล้วก็ทุกๆคนได้ก็คือ
ละลายเกลี้ยง
งานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอ art direction ตัวเพลงเมโลดี้ arrangement ทุกอย่างยังเป็นฝีมือของวงทุกอย่างครับผม
นี่ นี่ถือว่าเป็นพี่ๆวงโลโมโซนิกนะฮะเปรียบเสมือนแบบเขาบอกว่าเหมือนเพชรนะกำลังถูกเจียไปในแต่ละด้านแต่ละด้านนะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วซึ่ง
เมื่อกี้อย่างที่เราได้ฟังว่าเขาได้ร่วมงานกับพี่
มีพี่ต้นซิลิฟูมา
ต้น
produce ให้ด้วยนะคะซึ่งก็
ครับ
จริงๆวงเนี่ยมีส่วนร่วมทุกอย่างเลยแล้วก็มีพี่ฟองเบียร์เนี่ยก็มาช่วยแบบว่ามาช่วยปรับแต่งอะไรบ้างนิดหน่อยน่าสนใจน่าสนใจ
ครับผม ถ้าพูดถึงเปรียบเสมือนดินสอผมว่าน่าจะคมขึ้น ประมาณนั้นยังไงคุณผู้ชมรอติดตามไว้ดีวันที่ 22 เมษายนนะครับ 258 เนี่ยคำตัดสินเดี๋ยวจะ on air นะครับทั้งในรายการของพวกเราแบบสดๆนะครับแล้วก็สามารถชมได้ใน
ค่ะถูกต้อง
YouTube ด้วย